อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารายงานสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีที่วันนี้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามก่อนอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดิเปรสชันเคลื่อนผ่านประเทศลาวและไทยในวันพรุ่งนี้ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างคาดว่าจะมีฝนตกหนักมากประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรที่พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและนครราชสีมาขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มน้ำ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายจังหวัดในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักระหว่าง สามสิบห้าถึงเก้าสิบ มิลลิเมตร
ก็ในวันที่เจ็ดเนี่ยที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะก็ตามที่บอกนะคะพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะคะที่กล่าวมาเมื่อครู่นี้เนี่ยฝนอาจจะอยู่ในช่วงร้อยถึงร้อยห้าสิบมิลลิเมตรก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมได้นะคะต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็ นอกเหนือจากพื้นที่ สีแดงที่ว่านี้ก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักค่อนข้างที่เป็นบริเวณกว้างในวันที่เจ็ดนะคะก็รวมจนถึง ภาคอีสานตอนบนนะคะแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก
ส่วนทะเลอันดามันกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าจะมีคลื่นสูงตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้คลื่นมีกำลังค่อนข้างแรงจะมีความสูงอยู่ที่ สองถึงสาม เมตรนะคะแล้วอาจจะสูงเกิน สาม เมตรในบริเวณพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองจึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ค่ะ